สวัสดีนะครับ เพื่อนสายเปตองพามาชมเปตอง ที่สนามนครรังสิตนะครับ ให้ชมเปตองคู่ทั่วไปผู้หญิงก็ได้นะครับ ผู้ชายก็ได้แต่ว่าน่าจะเสียแต้มต่อถ้ามีผู้หญิงอยู่ในทีมน่าจะได้แต้มต่อ1แต้ม ทีมปั้งโอ้นี่ตาย ทีมกระดิ่งทองเจอกับทีมคู่ซ่าครับส่วนชื่อนักกีฬาไม่รู้จักรู้จักแต่ต้อยพระนครนะครับ สองทีมนี้ไม่รู้จักชื่อนักกีฬานะครับแต่รู้หน้าเฉยๆทีมกระดิ่งทองกับทีมคู่ซ่าครับ ปั้งโอ้นี่ละพ้นระยะไกลบังเป็นมือเข้านะ โอ้ยบังก็เข้าไม่ได้ฝนมาอีกละ บังแรบ หลุดหมดเลย กลายเป็น1กิน6เลยครับหัวนี้ ทีมกระดิ่งทองจะโกยแต้มได้กี่แต้ม อ๋อ1กิน6อยู่ครับ <laughs> ดูนะครับเหลือลูกอยู่ในมือ4จะทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้ม ได้แล้ว1นะครับตอนนี้ พี่ฟาดเดินไปเอาร่มมาให้ข่อยเนี่ยปุ่นเขียวๆเร็วลืมนั่นวางอยู่นะ เอาแต่ร่มนะ น้องเขาจะเข้าแต้ม2นะครับเนี่ยไม่ได้เหมือนกันครับ เขาน่าจะเข้าเขาไม่น่าตีแล้วมั้งครับเพราะว่าลูกอยู่ บนสุด ทั้งหมด ไม่ถึงอีกครับยังเพิ่งได้แต้มเดียวอยู่ครับ นี่ นักกีฬาวันนี้ก็เยอะอยู่นะครับสนามนครรังสิตนะ มีส่วนหนึ่งเข้าไปแข่ง เหมือนกับชิงแชมป์ประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ที่เขาผ่านคัดเลือกไป น้องเขาจะ เข้า มาพี่ใกล้มาพี่ขอบคุณครับ แต่เขาอย่างโอ้น้องเขาจะตีรับสอง เพื่อนร่วมทีมสั่งเข้าแล้วนะครับ โอ้ไม่ได้เหมือนกันได้ลูกเดียวตั้งแต่แรกแล้วหายไปเลยครับ ดูนะครับทีมกระดิ่งทองนำ2แต้ม เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะขอชื่อเดี๋ยวจะติดตามให้ ตอนนี้ออกไม่ได้ เพราะว่าผม เล่นยาวเลยถ่ายไปแบบไหนลงแบบนั้นเลย บังเปลี่ยนมาตีแล้วนะครับตอนนี้จะตีโดนหรือไม่ฮะโดนแล้วครับหนึ่งลูกครับ อันนี้เพิ่งเริ่มน่าจะหัวที่ลังที่3ครับ เปลี่ยนเป็นมือเข้าแล้วครับน้องผู้หญิง อันนี้ก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นอดีตทีมชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผู้หญิงนะครับ สั่งตีแล้วนะครับทีมกระดิ่งทอง ดูนะครับจะตีหรือจะเข้า ตีครับท่าแต่ละอุ้ยตรงมากเลยตีจอดครับ อย่างงามเลยครับ ตีจอดสวยมาก ดูนะครับจะเข้ามาใหม่อุ้ยนี่ก็เข้าดีว้าว สุดยอดนะ จะดูลูกตีทีมกระดิ่งทองใหม่ ดูนะครับ ดูนะครับน้องเขาจะฟาด โอ้โหลูกนี้เบี้ยวครับเบี้ยวมาทีแรกนะเอาไหมมาไหมครับเอาไหม ดูลูกตีครับทีมกระดิ่งทอง ซัด โอ้ยโทนลูกตัวเอง บานลายแล้วงานนี้บานลายแล้วครับ เหลืออีก2ลูกน้องเขาจะคุมอยู่ดีขนาดไหนรอดูนะครับ ผัดกันคนได้คนละไม้คนละหัวครับ เท่าที่ดูกันนะครับ อันนี้ก็ดูน้องเขาจะเข้าโอ้นี่เข้าดีนะครับเนี่ยเข้าคมสวยอยู่ มาดูน้องเขาจะเข้ามาอีกลูกนี้ครับ โอ้เข้ามาตรงดีโอ้ยคุมดีมากครับ ดูนะครับจะได้กันกี่แต้มรอบนี้ ดูนะจะเข้ามา ว้ายยังเอาได้2แต้มด้วย <laughs> ลูกนี้เข้ามาได้ยังไงบางจะเข้าทำแต้ม3ได้หรือไม่ โอ้ยได้จริงๆด้วย ว้าว3แต้มครับ ผัดกันได้คนละข้างครับต่อครับ ตอนนี้ทีมคู่ซ่านำนะน่าจะเป็น 4-2 อุ้ยลูกนี้เข้าดีเกินครับ ถ้าตีออกไม่เสียแต้มนะครับเพราะว่านี่แข่งโอเพ่นเจนออกก็เริ่มใหม่ น้องก็ลอยมาอู้ลอยข้ามสูงเกินครับลูกนี้ต้องตีได้ น่าจะได้อีกลูกหนึ่งแน่ๆครับ ลูกนี้ลอยมา เบี้ยวแล้วต้องช่วยกันเข้าคุมมั้งครับ ดูลูกคุมนะครับจะคุมดีขนาดไหน วาบโอ้โหสวยแต่ไม่ออกครับ เข้าแท็กลูกนี้สวยยังเลย โอ้จะตัดสินใจตีนะครับเท่าที่ดูนี่ ดูลูกตีลูกนี้นะครับ ดูนะครับ ตี อันนี้ตีพลาดนะ ลูกล่างก็คุมสวยอยู่ครับแต่ว่ามันเหลือลูกในมือสองลูกต้องมาช่วยคุมนะ สนามเปียกนะสนามฝนเพิ่งตกไปใหม่ๆ ลูกจะไม่ค่อยเดินนะ เข้าสวยอยู่สวยอยู่ครับลูกล่างก็กันสวยครับ จะแก้ยังไงตีนะครับลูกนี้ดูเขาจะลอยข้ามหัว มาโดนลูกตัวเองหรือเปล่าดูนะครับ ว้าว <laughs> นึกว่าลงลูกตัวเอง นะครับลูกที่อยู่ใกล้แก่นออกแล้วมีสิทธิ์ทำแต้มเพิ่มได้แต่ได้กี่แต้มดูนะครับ2ครับโอ้ วางลูกมาดีจังเลย3ครับ โอ้ยลูก3มีปัญหาอยู่ครับ แต่น่าจะได้ดูบังจะเข้าเก็บแต้มเพิ่มได้หรือไม่ครับ มีจากอินเดียแท้ๆนะครับ แต่มาทำมาหากินอยู่เมืองไทย เล่นเปตอง ชอบวันไหนก็เล่นอันนั้นครับ จะช่วยลูกล่างอ้าว น่าจะได้2มั้งครับ ดูต่อครับดูต่อ ตอนนี้คะแนนนำ6-2หรือ3นะครับ ลูกกลมๆ อันนี้น่าจะเป็น ตัดล่างมั้งครับเพราะว่าสนามโน้นน่าจะเป็นสนามบน เพราะว่าเขาเบรกหนีฝนอยู่ น้องเขามาไม่ถึงครับ ลูกไม่เดินนะ ดูเขาอีกลูกหนึ่งปั่นก้อยมาครับ หลุดหลุดหลุดครับ ดูต่อครับ จะเข้าลูกที่3เข้าได้บ่ ชบ ลูกนี้โอ้ก็ยังหลุดอยู่ครับ1กิน3นะครับหัวนี้ อันนี้ จะดูว่าน้องเขาจะเข้าหรือตีครับ ตีครับ ผู้ตีแก่นสุดยอดนะ ไม่ต้องเอาแต้มมาตีแก่นออก ดูนะครับฝนปกแปกปกแปกไม่รู้จะแข่งจบกันอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ดูต่อครับ ชบโอ้โหลูกนี้เข้าสวยครับแต่เลยมานิดนึง ทีมคู่ซ่ากับทีมอะไรไม่ลืมอีกแล้วน้องเขาบอกอยู่เมื่อกี้ สองคนนี้เพิ่งเคยเห็นหน้าครั้งแรกครับนักเปตอง เล่นเปตองเยอะอยู่ปั้ง ลูกนี้ตีสวยครับตีสวย จะมาเข้ามาอีกทีนี้ อ๊อบอุ้ยเดินมาถึงด้วยครับ ดูลูกตีครับ ชมลูกตีของทีม ดูนะครับลอยมาปั้งเอ้าไม่ตายมาเช็คลูกตัวเองออกครับ น้องเขาต้องช่วยเข้าคุมแล้วครับ นั่งเข้าแล้วครับ เปลี่ยนอิริยาบถนะ ไปมา โอ้เปลี่ยนงามครับเปลี่ยนสวยเปลี่ยนสวย มือตีฝั่งนั้นคือบังเด็บมือ ดูบังจะตีครับตรงนี้ จะตี เพียเปลี่ยนครับเปลี่ยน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  บังลอยมาปั้งโอ้บังตีสวยสองแต้มเลย น้องเขาต้องเข้าอีกอ่ะ ถึงขนาดเข้านะต้นคูณยังดอกสวยในหลังสงกรานต์แล้วเนี่ย น้องเขาจะเข้ามาอีกลูกนึงดูแวบไม่ถึงครับลูกนี้เดินเบาไปนิดนึง เหลือลูกเดียวต้องช่วยกันคุมแล้วมั้งครับเท่าที่ดู ตอนนี้น่าจะเสียสองอยู่ ไปได้ร่มมาจากไหนฟะ ร่มใยไหมเหรอ ดูน้องจะแก้ปัญหายังไงครับตอนนี้ เหลือลูกเดียวในมือนะครับ เข้ามาป้อง เปลี่ยนครับเปลี่ยน บังเด็บจะตีโดนไหมดูนะครับดูลูกตีกันมา ดูดีๆลูกตีโดนไหม ป้องไม่โดนครับตีกระตุกหางตัวเองด้วย ดูลูกตีครับ โดนไม่โดน โอ้สามเลย เหลืออีกหนึ่งลูกในมือตอนนี้ได้3แต้มแล้วนะครับ3เข้าเอาแต้ม4ได้ไหม ไม่อ้าวได้ด้วยครับ4แต้มเลย ดูต่อคู่นี้ตัดล่างนะครับถ้าตัดล่างนี้หมายถึงว่าใครแพ้จะตกรอบนะครับ ทีมคู่ซ่านำอยู่ครับตอนนี้ ลูกนี้น้องเขาก็เข้าหลุดไปนิดนึง แสดงว่าคู่ของเจ๊กุยตัดบนนะฮะ วับโอ้สวยอยู่ครับเปลี่ยนหรือไม่มาดูเอง ดูนะครับ สูสี ผลการวัดออกแล้วครับทีมคู่ซ่ายังได้อยู่ครับ น้องเขาต้องตีครับลูกนี้ เพราะว่าเป็นแต้มเกมแล้ว ฟาดแล้วครับปั้งโอ้ออกสวยครับออกสวย อ้าวบังจะตีฮะ เขากะตีช็อตออกทั้งสองลูกนะครับถ้าอ่านดูตามเกม ออกได้ไหม ออกลูกเดียวครับ ก็ขยายโซนได้นิดนึง ดูมือเข้าครับ อัพ อัพหลุดนิดนึงบังต้องสอยแล้วครับลูกนี้ ดูบังจะตีเปลี่ยนเกมนะครับลูกนี้ ถูกลูกได้เปรียบในมือนะครับ ยังได้เปรียบลูกนะครับตอนนี้ในสนามอยู่1ลูกครับ สั่งตีครับอีกทีม เหลือลูกมากกว่า3-2นะ ตีโดนก็จะกุมความได้เปรียบ ตั้งโอ้ยตีลูกนี้งามแต่งามหลายครับ ตอนนี้ได้เปรียบลูกอยู่นะครับ โอ้ลูกนี้ก็เปลี่ยนอีกครับต้องตีสถานเดียวครับ ดูลูกตีลูกนี้นะครับสำคัญถ้าตีผิดมีสิทธิ์ ถึงเกมครับถ้าตีแล้วจอดสกรูมาอยู่ที่แก่นเขาไปอีก รูปแบบหนึ่งนะครับปั้ง อ้าว ยังเหลือ1-1ครับ ถ้าภาษามวยอีกฝ่ายได้เปรียบอยู่ครึ่งลูกครึ่งท่อนนะครับ มาดูนะครับ บังจะเข้าให้น้องก็ตีได้ไหม เข้ามา เปลี่ยนครับน้องเขาต้องได้สอยแล้วครับตีถูกได้1แต้มตีจอดได้2ครับ ตีผิด แพ้นะครับ ดูลูกตีนะครับลูกตีลูกนี้สำคัญนะ ต้องโดนอย่างเดียวด้วยนะครับ โอ้2แต้ม3ด้วยมั้งไม่แน่ใจ อุ้ย5เลยเหรอ เอาว่าไม่แน่นะครับลูกกลมๆครับ ดูต่อครับหัวเมื่อสักครู่ได้5แต้มไล่ขึ้นมารวดเดียว7-10นะครับ ลูกกลมๆไม่แน่นะครับ7-10เพราะว่าเขาเคยไล่กันเกม10-0ก็ไล่กันเกมมาแล้ว อยู่ที่ว่าใครจะพลาดนะ ดูลูกเข้านะครับตอนนี้ โอ้ก็เข้าดีอยู่ครับในโซนอยู่ บังต้องได้ตีครับตอนนี้ บังโอ้เบี้ยวมาแต่เห็นออกมือมาเลยครับลูกนี้ ต้องลูกนี้เบี้ยวครับ บังตีครับ โอ้ยลูกนี้ยังดีครับมันใส่โค้งเข้ามาโดนได้ครับ แต่เสียเปรียบไปแล้วครึ่งลูกแน่ๆน้าต้อยตัดบนบ่ ทีมอย่างนครรังสิตบ่ เพราะเสียมี4เหรอ โอ้โห น้องเขาเข้ามาครับ ลูกนี้หลุดนะ หลุดนิดนึง จะแจ้งไงครับเพราะว่า เสียอีกแต้มเดียวก็ไม่ได้นะครับอีกทีมจะแพ้ตกรอบไปทันทีโอ้ เอาเศษเหล็กมาวิ่งหรืออะไรเนาะรถ เอาให้ดูลูกเข้านะฮะ จะเข้าบีบหรือยังไงหรือจะตี ตัดสินใจตีถ่ายเกมนะครับ ถ้าตีถูกลูกนี้เกมจะพลิกมาอีกฝ่ายได้เปรียบมา สำหรับหัวนี้ไม้นี้ จะไปบีบอีกฝ่ายหนึ่งครับเพราะว่าลูกจะได้เปรียบ ดูลูกตีน้องเขาก็น้ำ ซัดมา โอ้ข้ามหัวครับ เหลือลูก3-3ก็จริง เล่นสามัคคีกันดีครับพลาดผิดพลาดก็ไม่เป็นไร ดูน้องเขาจะเข้า วับโอ้ลูกนี้แรงไปนิดหนึ่งเริ่มเสียเปรียบลูกแล้ว
เล่นเก่งอย่างนี้ เก่งขึ้น
ถ้าดูนะครับน้องเขาจะแก้ไง ลูกนี้จะเข้าหรือจะตี ท่วงท่าเอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับท่าตีนี่ก็อีกแบบโอ้ตีแก่นครับโอ้ยมาชนลูกนี้มันออกไหม
ไม่ออกเขาได้สาม
ลูกนี้มัน ไม่ออกครับมันชนลูกนี้ฮะ
ลูกวาง
ลูกวางเสีย3อยู่ครับ ตีแก่นแม่นมาก <laughs> เพราะทางรอดมีอย่างเดียวเมื่อกี้ตีแก่นนะแต่ตอนนี้ชักไม่แน่ อุตส่าห์ตีแก่นโดนครับแต่มาชนลูกที่อยู่ขอบสนามลูกไม่ออก เอายังเสีย3อยู่นะครับ เอา ถ้าเกิดว่าเข้าลูกนี้หลุดนะครับ นิทานเรื่องใหม่จะเกิดเอ้าดันได้ด้วยครับ ดูต่อครับดูต่อ ต้องตีวัดแล้วมั้งครับลูกนี้ ต้องลุ้นให้บังเข้าลูกสุดท้ายว่าจะได้เกมนี้หรือไม่ อันนี้ตีแน่ๆครับตีแก่นไม่ได้ด้วย เข้าก็ยากลูกนี้ตีจอดเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชมลูกตีปั้งโอ้ยเกมแล้วครับ เป็นนั้นว่าทีมคู่ซ่าเข้าได้เข้ารอบไปนะครับ